สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถหายไปได้ ต่อให้ผมพูดแม้แต่กี่ครั้ง มันก็ยังโผล่ออกมาอยู่ดี ต่อให้คุณพยายามที่จะทำให้มันหายไปแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ผมขอเรียกมันว่า annoying choleric เป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่สามารถกำจัดมันได้สักที และเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายเช่นกัน และเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ทั่วโลกณตอนนี้ โดยพวกเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสิ่งใดนั้นจะสามารถจัดการพวกมันลงได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็มีหลายสายพันธุ์เช่นกัน โดยสายพันธุ์นี้เรียกว่า Tvuv และสายพันธุ์นี้แหละครับที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะเข้ารายการนั้นผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยและบุคคลที่มาดูใหม่ด้วย ผมเบสพิธีกรรายการ YumYum และยินดีต้อนรับสู่ YumYum Ep.12 ครับ กูบอกได้เลยว่าในคลิปวิดีโอนี้นี่ <laughs> มีคนขอมาเยอะมากไอไอ Tvuv หรือไอทีวีเนี่ยถามว่าเอาจริงๆนะคือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งมีไอเฮียนี่เกิดขึ้นมาด้วยแบบว่าแบบมีแนวไอคล้ายๆแบบ อีเอมี่อ่ะมึงจำได้ไหมไอคลิป อี พี แรกที่กูเคยทำอ่ะนั่นแหละ คือผมก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกนะแต่เห็นมีคนขอมาเยอะก็เออไหนลองไปดูซิว่าช่องมันแนวยังไงพอกูไปดูว่าโอเคแม่งน่าทำจริงๆเพราะว่าผมคิดว่าช่องมันก็แค่แบบ เออแบบธรรมดาธรรมดานู่นนี่นั่นพอไปดูจริงๆเอ้ยไอ้เฮียแม่งน่าทำว่ะไอ้สัตว์โดยพอผมไปดูมาแล้วเนี่ยผมก็รู้เลยว่าไอ้ช่องเฮียเนี่ยแม่ง เอาง่ายอย่างที่ผมพูดไปตรงในนั้นก็คือมันผมให้ชื่อว่า annoying เอ่อ choleric ใช่ไหมเออผมพูดไปงั้น annoying choleric เป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรน่ารำคาญจริงๆน่ารำคาญยังไงมึงดูแต่ละคลิปเว้ยแต่ละคลิปของแม่งนั้นด่าเกือบทุกคนที่เกี่ยวกับอะไรหรือกาชาไลฟ์แอนิเมชั่นฟิปป้าคลิปหรือใครก็ตามที่แม่งอยากด่ามันก็จะด่าอย่างเงี้ยแต่กูแอบเสียดายนะที่แม่งไม่มีช่องกูอยู่ในนั้น <laughs> เสียดายไปไม่ด่ากู เอาจริงคือถ้าด่ากูกูก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะกูก็แค่ทำคลิปสวนกลับไปแค่นั้นแหละแต่กูก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าอะไรอะล่ะเพราะว่าไอช่องแนวนี้นั้นมันมีประมาณเป็นร้อยกว่าช่องผมบอกเลยต่างประเทศก็มีไอที่ด่าแบบด่าช่องคนอื่นลงคลิปแบบเลื้อนๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเอ่อวัตถุประสงค์ของมันที่อยากจะทำคือมันอยากทำอะไรกันแน่มันอยากจะด่าเพราะความสะใจหรือว่ามันด่าเพื่อจะเอายอดวิวหรือเอาเงินนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้ผมไม่รู้แต่มีอยู่อย่างเดียวที่ผมสงสัยคือมึงเป็นเหี้ย คือแบบพวกคุณจะเห็นได้เลยเว้ยว่าไอช่อง Tvuv เนี่ยเกือบทุกคลิปเนี่ยมันจะมันแทบจะไม่มีคลิปดีๆเลยด้วยซ้ำไปมันจะมีแต่คลิปด่าหรือคลิปกวนส้นตีนของแบบกวนส้นตีนช่องอื่นด่าช่องอื่นอะไรเงี้ยถ้าถามว่ามีช่องอะไรบ้างช่องหลักๆเลยที่กูรู้ก็เอ่อช่องอะไรวะอ๋อ <laughs> ไอ้นี่ มีนา <laughs> ช่องมีนาเออมันด่าช่องมีนาเออถามว่ากูรู้สึกไงก็เออกูขอไม่อธิบายแล้วกันว่ารู้สึกยังไงก็เอาเป็นว่าไปนึกกันเอาเองแล้วกันว่ากูรู้สึกยังไงที่มันด่าโดยมันก็มีเยอะนะคนที่โดนอ่ะโดยผมจะแปะภาพไว้แล้วกันว่ามีใครบ้างที่โดนโดยช่องเนี่ยเนี่ยมันเป็นช่องช่องหนึ่งเลยที่แบบว่าไอ้คนทำเนี่ยคือผมบอกเลยว่ามันมีความกล้าหาญเป็นอย่างมากคือมันกล้าที่จะทำมันกล้าที่จะแสดงออกมันไม่กลัวว่ามันจะได้รับผลอะไรเลยมันไม่กลัวอะไรเลยเพราะทุกคลิปที่มันลงนั้นมันจะด่าโดยที่มันไม่ได้แคร์เลยด้วยซ้ำไปโดยเจ้าของช่องเมื่อพอมีใครมาคอมเมนต์และด่าเอ่อด่าใส่ไอช่องที่นั่นก็มันก็จะต้องเอ่อแบบว่าแบบมาเม้นตอบกลับเลยอย่างนี้แต่แบบบางคนมันก็จะตอบกลับแบบปัญญาปัญญาอ่อนหน่อยก็คือมึงตอบกลับด้วยการใช้อีโมจิอ่ะคือแบบกูจะเข้าใจภาษามึงไหมว่าอีโมจิที่มึงสื่อถึงอะมึงหมายถึงอะไรกันแน่โดยการทำคลิปของไอ้พวกเฮียเนี่ยผมก็บอกเลยเลยว่ามันเป็นการทำคลิปที่โคตรง่ายมากเพราะแบบคุณก็แค่ไปหามีมด่ามาแล้วก็เอาไอ้เจ้าเอาช่องที่คุณอยากจะด่าเอาไปไว้ข้างๆกับไอ้มีมเฮียนั่นแหละแล้วก็ทำให้สื่อถึงว่ากูพยายามด่าช่องเฮียนี่อยู่แค่นั้นอะง่ายๆไอช่อง Tvuv มันไม่ใช่แค่ช่องเดียวไอคนสุดหล่อมันก็เหมือนเหมือนกันเลยมันมีช่องแนวเนี้ยประมาณเป็นร้อยกว่าช่องก็อย่างที่ผมพูดไปมันมีเยอะมาก ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสิ้นสุดไปเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดตอนไหนมันจะหายไปเมื่อไหร่อันนี้พวกเราก็ยังไม่รู้เพราะว่าต่อให้พวกเราจำเอ่อกำจัดไปได้ปุ๊บมันก็มีอันใหม่ขึ้นมาอยู่ดีเหมือนในพลสุดหล่อรหัสเก่ามันก็โดนนี่ไปปุ๊บมันก็สร้างอันใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็สร้าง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 ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีวันหยุดแต่ก็ถือว่ายังเป็นช่องที่น่ารำคาญและปัญญาอ่อนอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นช่องที่ก็ไม่มีเหี้ยเลยเลยก็แค่มาด่าช่องช่องนั้นน่ะช่องนู่นนี่นั่นมาด่าปุ๊บแล้วเจ้าของช่องไม่เห็นพอหลังจากนั้นคลิปแม่งก็มียอดวิวปุ๊บแล้วก็มีคนมาดูคลิปแม่งก็ยอดวิวเยอะแม่งก็เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันอยู่เพราะว่าแม่งสามารถหายอดวิวได้ง่ายแต่มันเป็นการหายอดวิวที่แบบเฮี้ยไปหน่อยเอาง่ายๆนะพวกมึงก็พยายามนึกว่าไอไอช่องพวกเฮี้ยเนี่ยมันคือนารูโตะที่แยกร่างไปพันกว่าร่างแล้วไปสร้างช่องนู่นนี่นั่นขึ้นมามึงนึกประมาณนั้นเอาจริงอ่ะผมก็มีเอ่อช่องที่สองนะแต่อีกช่องหนึ่งกูไม่บอกดีกว่าว่ามันเป็นมันเป็นช่องแนวอะไรเพราะว่าผมลืมรหัสไอช่องที่นั่นไปแล้วแล้วคือมันก็กลายเป็นช่องร้างไปเลยเอาจริงๆนะผมว่าการที่เราจะด่าใครเนี่ยเราควรด่าโดยมีเหตุผลจะดีกว่าเพราะว่าเราไปด่าแบบไม่มีเหตุผลนะมันไม่ใช่เรื่องตลกไงสมมุติมึงไปด่าเพื่อนมึงว่าพ่อมึงตายอ่ะแล้วคราวนี้เพื่อนแม่งไม่เล่นด้วยโดยที่แบบเพื่อนมึงก็งงแบบเอ้ยเฮียกูยังไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลยแล้วแบบอยู่ดีมึงก็ไปด่าเขาเออมันมันมันก็แบบใครๆเขาจะไปชอบอ่ะเอาจริงต่อให้กูพูดอย่างเงี้ยไอ้เจ้าของช่อง Tvuv ยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยตอนแม่งพูดยังไงอ่ะมันก็ไม่มีทางเปลี่ยนอยู่ดีพวกคุณก็รู้ใช่ไหมล่ะแต่พวกเราก็ออกมาพูดได้เราก็ออกมาพูดอะไรที่เราอยากพูดได้ต่อให้มันไม่สนใจก็ตามเหมือนเป็นการระบายลงไปและสิ่งหนึ่งเลยที่กูต้องการในคลิปนี้คือกูอยากให้ไอ Tvuv ทำคลิปด่ากูมากกูอยากเห็นในช่องแม่งมากเลยตอนนี้คือแบบ Tvuv กูขอร้องนะกูไหว้แล้วมึงทำคลิปด่ากูเถอะกูขอร้องเพราะว่าอะไรที่ผมอยากได้ขนาดนั้นเพราะว่าตลอดที่ผมเคยทำมาเนี่ยไม่เคยมีใครทำคลิปด่าผมเลยสักคนหรือไม่ได้อาจจะมีแต่ผมไม่เห็นเพราะว่าผมลองไป search หาแล้วมันก็ไม่มีเลยแบบคือถ้าจะมีจริงๆคือจะเป็นแบบการโต้ตอบแบบเออมันไม่ใช่ว่าการโต้ตอบดิเป็นแบบวาด fan art ให้เอออะไรประมาณนี้วาด fan art ที่แบบเกี่ยวกับตัวผมส่วนในคลิปมีนาเขาจะแบบทำคลิปแบบว่าเนี่ยเออมีนาฆ่าผมอะไรอย่างงี้ มันอันนั้นมันก็ตลกอยู่แต่มันไม่ค่อยมากไงผมต้องการแบบให้มึงออกมาด่ากูเลยแบบออกมาด่ากูแบบด่าแบบจริงๆแรงๆไอ้เหี้ยแบบมันจะขำมากเลยเออผมว่าผมว่าพวกเรามาจบคลิปกันดีกว่าเพราะว่าผมแม่งก็บ่นอะไรไปเยอะมากเลยแบบโคตรจะเยอะเลยก็เอาเป็นว่าผมก็เอ่อต้องขอโทษด้วยที่ผมก็หายไปเป็นเวลานานเลยประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนได้เพราะว่าผมไม่นึกไม่ออกเลยว่าผมจะทำคลิปแนวไหนดีและบางคลิปเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยผมก็ดันเอาไปดองเพราะว่า ผมขี้เกียจทำก็เลยแบบดองไว้งั้นไงแล้วค่อยไปทำทีหลังเอาจริงมันก็คือถ้าผมไม่ดองแล้วผมไม่ขี้เกียจนะป่านเนี้ยคงลงคลิปไปได้ประมาณ สามถึงสี่ คลิปกว่าๆแล้วแต่ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่เอ่อยังรอผมอยู่เสมอผมก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างมากขอบคุณจริงๆรักพวกคุณมากบอกเลยว่านี่เป็นคลิปคลิปหนึ่งในเดือนนี้ที่ผมตั้งใจทำสุดๆแล้วถือว่าเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งเลยที่ผมสามารถทำเสร็จภายในแค่สองวันถือว่าเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากและผมก็ได้เอาไปลงใน YouTube เพื่อให้พวกคุณได้ดูแต่ยังไงก็ตามผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ